สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vios นะครับ ตอนนี้ติดตั้งไฟใต้ท้องคุมด้วยรีโมทนะฮะ ซึ่งตัวนี้สามารถสั่งการใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับ สามารถปิดเปิดผ่านรีโมท นะฮะ เร่งความเข้มของแสงได้ในสองปุ่มนี้นะฮะ เลือกนะฮะ สีที่เราต้องการได้เลยทันทีนะฮะ แล้วก็เลือกสเต็ปการใช้งานได้นะฮะ ในสีเทานี้นะฮะ เร็วช้าเลือกตามจังหวะดนตรีแถวล่างสุดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันสักนิดหนึ่งครับ นี่ฮะ การใช้ใช้งานนะฮะ สั่งผ่านกล่องควบคุมนะที่อยู่ภายในรถนะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะ นี่ฮะ สั่งปิดผ่านรีโมทนะฮะ สั่งเปิดผ่านรีโมทนะฮะ เลือกสี นะแดงนะครับ เขียว นี่ฮะ ไล่ไปเลยตามสีเราต้องการนะฮะ แล้วก็เป็นนี่ฮะ สเต็ปเร็วช้านะฮะ เลือกได้นะฮะ ปรับความเข้มแสงได้ แล้วก็เลือกตามจังหวะดนตรีได้ด้วย Hello test test นะฮะ จะไปตามจังหวะดนตรีเลยนะฮะ ถ้าเสียงดนตรีดังนะครับ มีการจับ เสียงได้นะครับ แรงสั่นสะเทือนก็จะทำการนะครับ ปรับตามสเต็ปให้อัตโนมัตินะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูฮะ สเต็ปเร็ว สเต็ปช้านะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ช้าลงไปนะฮะ ช้าไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย สเต็ปเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ อัตโนมัตินะครับ ก็สั่งผ่านรีโมทได้เลยนะครับ มาดูรอบคันกันหน่อยฮะ ติด สี่ จุดนะครับ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ไม่ใช่ หกสิบ นะครับ ตัวนี้ เป็นตัว เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ฮะ เนี่ย ครบคันกันเลยครับ รถสวยต้องมีนะฮะ ตัวนี้ฮะ จำเป็นเลยฮะ ของแต่งวัยรุ่นครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ